ยินดีด้วยกับชัยชนะของยอดดอยแก้วสำลิดนะครับปรบมือดังๆให้หน่อยครับโอ้โห
ครับขอบคุณครับ
วันนี้นี่ถือว่าเป็นชัยชนะ อีกครั้งหนึ่งของยอดดอย
ครับผม
นะครับ พูดถึงการชกในวันนี้สักนิดหนึ่งการเตรียมพร้อมของยอดดอยเป็นไง
ก็การเตรียมพร้อมก็เตรียมมาดีครับแล้วก็ เนี่ยครับเราก็ฟิตซ้อมมาเต็มที่ครับก็ซ้อมเราก็เกือบ2 เดือนครับแต่ว่า
2 เดือน
ซ้อมบ้านอยู่บ้านแต่ว่ามาเก็บตัวเต็มที่ก็3 อาทิตย์ครับ ได้ซ้อมหนักครับ
มา ซ้อมอยู่ที่ดอยเลย
ไม่ครับซ้อมที่แก้วสำริดครับ
แก้วสำลิดเลย 2 เดือน
ครับผม ครับ
นะฮะ2 เดือนกับเจอกับคู่ต่อสู้คนนี้โชคดี
ครับ
ซึ่งก็ถือเป็นคู่ปรับเก่า
ครับผม
เป็นไงหนักใจไหม
ก็หนักใจอยู่ครับแต่ว่าก็ เทรนเนอร์ ก็พยายามแก้ทางให้ว่าเราต้องเดอร์บี้เขาให้เร็วๆอะครับแล้วก็เรา ก็ทำมาให้เต็มที่อะครับ
เราเคยแพ้คะแนนเขามาก่อน
ครับผม
ตอนนั้นคิดว่าเราพลาดอะไรอ่ะถึงแพ้เขาตอนนั้นอ่ะ
โอ้ตอนนั้นโดนต่อยแก้มหักครับ
โอ้
ครับผม
เหรอเจ็บไปเลยตอนนั้น
ครับ เจ็บไปครับ
แล้วพักไปนานไหมตอนนั้น
พักไป6 เดือนครับ
โอ้โห
ครับ
แล้วก็รอวันเวลาที่จะกลับมาเจออีกทีหนึ่ง
ครับผม
ไฟนี้เรียกว่า ทบต้นทบดอก
ครับก็ตั้งใจที่จะมาล้างตาให้สำเร็จครับ
อ่าฮะ
ครับ
สังเกตว่ายอดดอยในไฟนี้นี่เปิดเกมบุกมากขึ้นกว่าเดิม หมัดหมัดปังปังปังกดดันคู่ต่อสู้ตลอด
ครับ ก็ นั่นแหละ <coughs> เราวางแผนมาว่าถ้าเราช้าเราเสร็จเขาครับเพราะว่าเราต้องเดอร์บี้ให้เขาหมดครับต้องเดอร์บี้ให้ต้องเดินให้เร็วอะครับ
ฮะ
ครับผม
หมดยกแรกไปมั่นใจไหมว่างวดนี้ชนะแน่
ก็ ตอนแรกก็ ตอนยกแรกก็เริ่มใหม่ก็โดนเราก็มึนครับแต่ว่าใกล้จะหมดยกเราต่อยเขามีอาการเรารู้เลยครับว่ายกสองเราต้องเดินให้เร็วเดินปิดเกมให้ได้อะครับ
นะแล้วก็ยกสองเราก็ทำตามแผนที่เราวาง
ครับผม
กดดันไปเรื่อยต่อยเปรี้ยงเข้าไป
ครับ
คิดว่าจะลุกขึ้นมาอีกไหม
ก็ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะไม่ลุกแต่ว่าเขาก็ลุกขึ้นมาอีกครับ
โอ้หน่อย
ครับ
ลุกขึ้นมาอีกนะ
ครับ
แล้วก็ตามย้ำเข้าไป
ครับผม
เรียบร้อยไปก็
ครับ
ทบต้นทบดอกก็เอาชนะน็อกได้
ครับ
เป็นชัยชนะน็อกครั้งที่2ของเรา
ครั้งที่สองครับ
นะฮะ
ครับ
ครั้ง แรกนี่ก็ได้โบนัส
ชนะนอกครั้งแรกได้โบนัสครับ
ครั้งนี้ก็ได้โบนัสอีก
ครับ
2นัดนี่สองน็อกนี่ก็700,000แล้วนะ
ครับผม
เอาตังค์มาทำอะไรฮะ
ก็เอาไปทำบ้านครับทำบ้านแล้วก็จะเอาไว้คลอดลูกด้วยครับ
อ่าฮะ
ครับ
ทำบ้านที่ไหนแล้วฟังนิดนึง
ที่อุบลครับ
ที่อุบล
ครับ
โอ้ใกล้เสร็จยังฮะ
ยังครับยังไม่ได้เริ่มครับแค่คิดไว้ก่อนครับเราตอนนี้เราแค่ถมที่อยู่ครับ ครับถมที่แล้วก็ซื้อเสาไว้ครับค่อยๆทำไปครับเพราะว่าเรามีงบไม่เยอะครับ
อ๋อค่อยๆทำไปเรื่อยๆแต่ปีนี้น่าจะสร้างได้แล้วล่ะ
ครับ ครับ แล้วก็ทำไปทีละนิดครับ
นะฮะ
ครับ
ยอดดอยคิดว่าตัวเองนี่มี จุดไหนที่เราต้องไปปรับปรุงแก้ไขอีก
โอ้มีเยอะอยู่ครับเพราะว่า ลูกป้องกันตัวครับ แล้วก็ วงในครับวงในนี่เราสู้เขาไม่ค่อยได้ครับ ครับผม แล้วก็ ลูกบังก็พยายามแก้มันทีละนิดทีละนิดครับ
อือหือ
แต่ว่าต้องป้องกันตัวให้เก่งกว่านี้ครับ เพราะว่าเขาสวนมาเราก็โดนตลอดเหมือนกัน
ลูกป้องกันตัวนี่ถือว่าสำคัญนะต้องเน้นมากขึ้น
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะ
แล้วยกแรกเราก็โดนเหมือนกันใช่ไหม
ครับผม
ตอนนั้นโดนอะไรหมัดหรืออะไร
โดนหมัดครับ แล้วก็ทีที่สองโดนศอกครับ
ศอกอ๋อแล้วที่บวมๆนั้นเนี่ย
ครับ โดนศอกครับ
ศอกโอเค
ครับผม
แต่ว่ายังเฉยๆ
ก็เฉยๆครับ แต่ก็ตอนโดนหมัดก็มึนอยู่หน่อยๆครับ ครับ
<laughs> โอเค
แต่ว่าเราซ้อมมาดีเรามั่นใจว่าเราอยู่ได้ครับ
ครับนะ
ครับผม
อ่ะเชื่อว่าแฟนคลับของทางยอดดอยรอให้กำลังใจอยู่เยอะมากวันนี้มาดูทั้งในเวทีดูหน้าจอทีวีคุณอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ครับผมก็ขอขอบคุณแฟนมวยที่ตามเชียร์ผมนะครับ ทั้งในเวทีและก็นอกเวทีครับ หน้าจอทีวีก็ตามครับ ขอขอบคุณมากๆครับที่ให้กำลังใจเด็กกะเหรี่ยงคนนี้ครับผม
ครับผมขอให้โชคดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ้ย